สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ QmerB ครับ อยู่กับผม IQ นะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ ไปรับชมกันได้เลยครับผม โอเค ครับวันนี้เราก็อยู่หน้า Steam นะครับ เราจะมาซื้อเกมกันนะครับ คลิปนี้อาจเป็นพิเศษหน่อยนะครับทำงานส่งอาจารย์ครับผมสำหรับการซื้อเกมมา Steam ก็อาจจะมีหลาย ๆ ช่องที่สอนทำไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนแบบสไตล์ของผมทำแล้วกันนะครับไปหาเกมที่เราจะซื้อกันก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค้นหานะครับก็คือ planet zoo ครับผมนี่เจอแล้วก็ไปเลย แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะซื้อนะครับ จะมีตัวเกมปกติแล้วก็ตัวเกมพร้อม DLC Deluxe Edition นะครับDeluxe Edition ถ้าอ่านผิดก็ ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะสะกดยังไงเหนื่อย เมื่อกี้วิ่งไปเซเว่นมา <laughs> ยืนยันตัวตน True Wallet มาครับ <laughs> วันนี้เราจะใช้ True Wallet ในการซื้อนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะซื้อเกมนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับเช็คสเปคคอมของตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เช็คเนี่ยคือซื้อมาเสียตังค์ฟรีนะครับ เล่นไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวเกมก็จะมีบอกว่าสเปคเท่านี้เท่านี้นะวิธีสเปคคอมของคุณก็คือปิดหน้า Steam ออกมาก่อน มาที่ This PC ครับ ขออนุญาตไปเร็วนะครับ เพราะว่าเวลามีจำกัดครับ มาที่ This PC ครับ คลิกขวาแล้วก็ Property ครับผมนะ โอเค สเปคคอมของเราก็จะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ในส่วนที่สำคัญไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันระบบแฮกเกอร์นะครับ โอเค เมื่อเราเช็คสเปคคอมเสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาที่หน้า Steam เดิมก็เลื่อนไปเลย ผมจะเลือกอันเนี้ย ไปที่รถเข็นครับ จากนั้นก็มาเลือกนี้ซื้อสำหรับบัญชีของฉันนะครับ กดดำเนิน ไปยังการชำระเงินครับ โอเคแล้วสำหรับใครที่ยังไม่เพิ่มบัตรนะครับ มันก็จะให้เราเพิ่มบัตรก่อนนะครับ ก็คือผูกบัตรนั่นแหละ เวลาจะซื้อเกมนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผูกบัตรกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ต้องเข้าไปที่แอป True Wallet นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าแอป True Wallet แล้วนะครับผมก็เติมเงินมาเผื่อไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีค่าภาษีด้วยนะครับ ตัวเกมมัน 419 เอา 420 นั่นแหละเติมมาไว้เผื่อสัก 450 ก็ดีถือว่าเผื่อไว้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะหักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวเราจะมาผูกบัตรกัน เรากดไปที่ฉันครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า True Money to Mastercard ของฉันครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครครับก็ไปสมัครนะครับ ไม่น่าจะมีค่าเสียบริการ มันสมัครฟรีครับ เป็นบัตร Mastercard ของ True Wallet ไปหาดูเอาแล้วกันก็ขออภัยที่ด้วยที่ไม่มีวิธีสอนนะครับ ก็ไปที่ดูเลขบัตรครับ ใส่รหัส PIN เข้าไปเรียบร้อยซะ โอเคนะเลขบัตรแล้วก็จะโชว์ จากนั้นก็มาที่หน้า Steam บัตรของเราเป็นประเภท Mastercard ครับผมเลือกจาก Visa เป็น Mastercard ใส่หมายเลขบัตรลงไปเลย โอเค ใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลไปเสร็จก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับ โอเค มาติ๊กที่บันทึกข้อมูลไว้นะครับเผื่อซื้อเกมในรอบต่อๆไปก็จะได้ไม่ต้องมากรอกอีกนะครับ กดดำเนินต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสรุปว่าเราต้องเสียตังค์เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่เสีย 419 หรอก มันมีค่าภาษีอีกนะ ถ้าเราใช้True Money Wallet เนี่ยมันจะมีภาษีอะไรของมันนี่แหละผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ข้อมูลก็เช็คเอานะครับ เมื่อเราซื้อเกมเราก็จะได้เหรียญ Steam ตอบแทน 1,253 เหรียญนะครับ โอเค เลื่อนลงมาก็เช็คดูข้อมูลถูกต้องก็ฉันยอมรับ โอเค ติ๊กฉันยอมรับครับ กดสั่งซื้อ <laughs> เสียตังค์แล้วครับผู้ชม <laughs> แต่ไม่เป็นไร คลิปนี้เพื่อคนดูครับ โอเค มันหักตังค์แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันว่ามันหักไปเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้จาก 455 เหลือ 21 บาทนะครับ เรามาดูประวัติกัน เกมที่เราซื้อไปนะครับ มัน 419 จุดเท่าไหร่วะ เดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอครับ นะมันก็จะหักไปประมาณนั้นแหละครับ โอเค ซึ่งการหักมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่เกมนะครับ แล้วแต่เกมว่าภาษีมันจะแพงขนาดไหนนะครับโอเค จากนั้นเมื่อเราซื้อแล้วเราก็มาดูใบเสร็จครับ ใบเสร็จ ขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้แล้วกันเพื่อความเป็นส่วนตัวนะครับ เพื่อ private ของตัวผมเอง โอเค แล้วก็มาดูที่คลังครับเกมเยอะแยะมากมาย ไม่ <laughs> ได้ขิงนะ เผาตังค์ล้วนๆ <laughs> เอานี่ไง Planet Zoo เรามาแล้วครับ ว้าว กดติดตั้งไปเลย ใช่ พื้นที่ผมมี 88 จิกเองพื้นที่ก็ยังน้อย <laughs> ชีวิตกู ติดตั้งครับ อ่ะ ติดตั้งไปเถอะ ภาษาครับ เอาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า เออ อินเตอร์ อินเตอร์ยอมรับ ไม่ใช่อินเตอร์หรอก เกม bug ก็ไม่ใช่ภาษาอังกฤษโอเค เราก็ดาวน์โหลด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นเกม Planet Zoo กัน ไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ขอไปคลายเครียดก่อน เสียตังค์เยอะแล้ว